ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ยังคงอยู่เกี่ยวกับหนังสือคอมบินาทอริกนะคะ เราก็จะมาเฉลยกันที่แบบฝึกหัด 1.2 นะคะ ข้อที่ 12 ข้อย่อยที่ 12.4 ค่ะ โจทย์ก็คือว่าชั้นวางหนังสือชั้น 1 ประกอบด้วยหนังสือคณิตศาสตร์ 3 เล่ม หนังสือฟิสิกส์ 3 เล่ม และเคมี 2 เล่ม โดยที่หนังสือทุกเล่มจะแตกต่างกันหมด ต้องการเรียงหนังสือทั้งหมดบนชั้นจะทำได้กี่วิธี ถ้าวิชาเดียวกันต้องอยู่ติดกัน ก็คือว่าแนวคิดเนี่ยเราจะมองว่า วิชาคณิตศาสตร์เนี่ยก็เป็น 1 มัด วิชาฟิสิกส์ก็เป็น 1 มัด และก็วิชาเคมีก็เป็น 1 มัด ทีนี้โจทย์เขาบอกว่าอยู่ติดกันแต่ไม่ได้บอกว่าวิชาไหนต้องขึ้นก่อนก็สามารถทำได้เลยนะคะ ก็จะได้ว่า จำนวน วิธี เท่ากับ มีทั้งหมด 3 วิชาใช่ไหมคะ คณิต ฟิสิกส์ เคมี ก็จะเท่ากับ 3 แฟก แต่ว่าเราตอบ 3 แฟกไม่ได้เลย เราอย่าลืมว่าหนังสือทุกเล่มเนี่ยแตกต่างกันหมด ในคณิตศาสตร์ก็สามารถสับเปลี่ยนของมันได้อีก ในฟิสิกส์ก็สามารถ สับเปลี่ยนของมันได้ แล้วก็เคมีก็สามารถสลับที่ได้ ก็จะได้ว่าคณิตศาสตร์ก็จะเป็น 3 แฟก คูณกับฟิสิกส์ก็จะเป็น 3 แฟก คูณกับเคมีก็จะเป็น 2 แฟกนั่นเอง เท่ากับ 3 แฟกทั้งหมดยกกำลัง 3 คูณ 2 แฟก 3 แฟกคือ 3 คูณ 2 ทั้งหมดยกกำลัง 3 คูณ 2 คูณ 1 เท่ากับ 6 ยกกำลัง 3 คูณ 2 เท่ากับ 216 คูณ 2 เท่ากับ 432 วิธี ก็แสดงว่าดังนั้น ถ้าต้องการเรียงหนังสือ ดังนั้น ต้องการ เรียง หนังสือ ทั้งหมด บนชั้น จะทำได้ 432 วิธีนั่นเองค่ะ ก็เดี๋ยวมา รีรันอีกรอบนะคะ 3 แฟกนี้ก็คือสลับที่ในแต่ละวิชา ก็จะมีวิชาคณิต ฟิสิกส์ เคมี 3 แฟกต่อมาก็คือเป็นการสลับที่วิชา คณิต 3 แฟกนี้ก็จะเป็นการสลับที่ วิชา ฟิสิกส์ และ 2 แฟกสุดท้ายก็เป็นการสลับที่ของวิชาเคมีนั่นเองค่ะ